สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอย กลับมาแล้วพ่อแม่พี่น้องฮานอยเฮาเอาซ้ายขยันไปฮานอยกันวันนี้เป็นจังไดเมื่อวาน ลาวพัฒนาออกไปแล้วเนาะค่าใครเจ็บหนักไปพักที่ฮานอยกับ เซียนเซียนกันวันนี้เนาะค่ะจังใดก็กราบขอบคุญขอบคุณเซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเล่าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ เซียนเซียนกันเลยค่ะว่าจะถูกใจ FC ไหมหันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามแน่เด้อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเด้อค่ะเด้อชอบกะจัดพ่อแม่พี่น้องกันบ่ชอบก็ผ่านเนาะให้เป็นแค่แนวทางไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นฮานอยของช.เชษชัยนะคะ เอาบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเฮามาไปต่อฮานอยกันหลังจากที่เรา ไปลาวพัฒนาแล้วเมื่อคืนเนาะบาดนี้ฮานอยกลับมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง กลับมาแล้วนะคะฮานอย สตาร์ทมื้อนี้แล้ว จะมีทุกวันอีกเหมือนเดิมมื้อนี้บ่มีของเก่าเด้อค่ะ มีแต่ของใหม่ว่าจะเป็นยังไงจะเข้าจะปังไหมเนาะเพราะว่าของเก่าผ่านไปแล้วของใหม่เรามาแล้ว อันมาดามประวัติเก่าที่ของเพิ่นเข้างวด 2-3 มื้อขึ้นหลังเนี่ยเอาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเฮามาเบิ่งตัวใหม่ไปเลยโอ้ยนี่ล่ะข่อยมักมาดามติ จังบ่เห็นของเก่าอะติข่อยเห็นแต่ของใหม่ไปเลยติเอาเตรียมตัวแคปหน้าจอนี่จะเป็นของช.เชษชัยที่ให้มา รูด4หน่อยถึง5หน่อยแล้วแต่สิไปน้อยใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อจัดเอาจัดไป ของช.เชษชัยให้มารูด4หน่อยถึง5หน่อย4กับ6 2ตัว4หาง48 49 60 61เบิ้ลจะเป็น44 66 3ตัว3หาง460 461 446เด้อ2ตัวเน้น2หาง60 61 3ตัวเน้น หางเดียว460เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของช.เชษชัยกราบขอบบุญขอบคุณช.เชษชัยเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้า อย่าลืมว่าเลขลับนางฟ้าของเพิ่นได้ไปลาวพัฒนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย4กับ8 2ตัว4หาง 4 8 4 9 8 6 8 7เบิ้ลจะเป็น4 4 8 8 3ตัว3หาง4 8 9 4 8 4 8 4 8 4 9พ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย8 4 9แล้วก็8 4 8 4 8 7อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง2ตัวเน้น3หาง8 4 4 8ค่ะ4 8 4 9แล้วก็8 7 3ตัวเน้นหางเดียว8 4 9เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด5กับ7 4นอย5ถึง5นอยเนาะ2ตัว4หาง4 5 5 6 5 7 7 8 7 9เบิ้ลจะเป็น5 5 7 7 3ตัว3หาง5 7 8 5 7 9 5 5 7อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม มื้อนี้มีแต่ของแท้เลยเด้อค่ะเด้อของแท้ของแท้นี่หว่าเลยเด้อบ่ มีประวัติเด้อมื้อนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสตาร์ทวันแรกของฮานอยที่ FC รอคอย อ่ะ2ตัวเน้นแค่2หาง57แล้วก็78 3ตัวเน้นหางเดียว578ของเซียนหนุ่ม กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของล็อกกิ๊กพารวย ของล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วย2กับ4 2ตัว4หาง27 28 49 40เบิ้ลจะเป็น22 44 3ตัว3หาง249 240 224นะคะ2ตัวเน้น2หาง27 40 3ตัวเน้นหางเดียว240เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กพารวยเนาะค่ะนะกราบขอบคุณขอบคุณ ล็อกกิ๊กพารวยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วไปต่อเป็นของ เลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย7กับ1บู๊7พะนะ9กับ1 2ตัว4หาง9 7 9 8 1 9 1 8เบิ้ลจะเป็น9 9 1 1 3ตัว3หาง9 1 9 9 1 8 9 1 7 2ตัวเน้น2หาง9 8 1 9 3ตัวเน้นหางเดียว9 1 9เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของซองสุวรรณซองสุวรรณให้มาวันนี้วิ่งรูดบนล่าง7กับ9 2ตัว4หาง71 72 91 92เบิ้ลจะเป็น77 3ตัว3หาง791 792 779เด้อค่ะ2ตัวเน้น2หางแข็งๆ71 72 3ตัวเน้นหางเดียว9 791เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของแมวน้อยนำโชคโอ้กราบขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะบ่ได้ท่วงยากแม่พ่อแม่พี่น้องพอถึงเวลามาเลยเนาะฮู้ว่ามื้อนี้มีฮานอยเพิ่นก็ส่งมาให้เลยแมวน้อยนำโชคกับน้องสำลีเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเพิ่นละฮู้จักหน้าที่แม่มาดามบ่ได้ท่วงไปเลยโอ้ยดีใจดีใจที่ทำงานตรงกับเวลา <laughs> กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆถูกใจมาดามมากเลยแบบนี้ล่ะมาดามชอบเนาะถึงเวลาส่งมาเลยไม่ต้องทวงไม่ต้องได้ยกมือหาเนาะโอ้ยกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย6กับ1 2ตัว6หาง60 64 8 68 14 16 19 2ตัวเน้น4หาง64 68 14 16อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสิตามแมวน้อยนำโชคเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อแมวน้อยนำโชคที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆและต่อไปเป็นของน้องสำลีของน้องสำลีก็คือกันพ่อแม่พี่น้อง ว่าท่านได้ทักไปเลยมาแล้วโอ้ยถูกใจมาดามหลายกราบขอบบุญขอบคุณเด้อที่ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดโอ้ยโอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆดีใจดีใจที่มีอันแอดมินคือกันจังซี่เนาะเข้าใจกันขอบบุญขอบคุณบ่เฮ็ดให้ FC เฮาท่าเลาะคอยเนาะอ่ะมื้อนี้ผู้ใดสิไปฮานอยกับน้องสำลีแคปหน้าจอน้องสำลีให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย7กับ2 2ตัว9หาง72 70 78 42 41 43 40 46แล้วก็77 2ตัวเน้น5หางเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความปังละมือนี่ปังแท้ๆละมือนี่มือไม่เปิดฟอร์ไม่เนาะสำหรับฮานอย ตัวเน้นตัวเจาะ5หาง72 70 78 42 41เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของน้องสำลีเนาะขอบบุญขอบคุณน้องสำลีหลายๆเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปเป็นของดารามาดาม มาดามให้วันนี้รูด4นอยถึง5นอย1กับ3 2ตัว4หาง14 15 34 35ตัวกันเด้อค่ะตัวกัน16 37 3ตัว3หาง134 135 131อ่ะแคปหน้าจอถ้าผู้ใดจะตามของมาดามมื้อนี้เนาะ2ตัวเน้น3หาง14 15แล้วก็34 3ตัวเน้นหางเดียว135เด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ